อุปกรณ์ดิจิทัลที่คุณใช้ปลอดภัยจริงหรือเปล่า เพราะความปลอดภัยสำคัญ dSure คือมาตรฐานใหม่ จาก depa ที่รับรองผลิตภัณฑ์ดิจิทัลไทย หนึ่งในหัวใจสำคัญคือ การทดสอบ Cyber Security กว่า 21 ด้าน ทั้งการเข้ารหัสการป้องกันข้อมูลรั่วไหล และอีกมากมายเพื่อปิดช่องโหว่ และนี่คือหน้าที่ของ AlphaSec ผู้เชี่ยวชาญด้าน Cyber Security ที่ได้รับการรับรองหน่วยตรวจจาก depa โดยตรง เราพร้อมช่วยลดความเสี่ยงไซเบอร์ให้คุณ ด้วยการทดสอบที่ล้ำสมัย และทีมงานมืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นโดรนการเกษตร Smart Home Smart Meter IoT CCTV หรืออุปกรณ์ 5G เราดูแลให้ปลอดภัยเพื่ออนาคตดิจิทัลที่มั่นคง อยากให้อุปกรณ์ของคุณได้มาตรฐาน dSure ด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ติดต่อ AlphaSec เลยวันนี้